กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลค่ะ หลังจากผู้ใช้งาน TikTok บัญชี DeeChatchai ได้โพสต์ภาพและคลิปที่ได้ถ่ายรูปกับเหล่าคนดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือระดับโลก เช่นแจ็คสันหวัง แบมแบม แพริสฮิลตัน ทอยซีวาน ดีเจสเน็ก ทอยเดอะทอย ตูนบอดี้สแลม เบิร์ดธงชัย อั้มพัชราภา มีนพีชยา และอีกจำนวนมากเลยล่ะค่ะ รวมถึงนักร้องหนุ่มโจอี้ภูวศิษฐ์ที่เจ้าตัวถึงกับบอกว่า อย่างน้อยผมก็ได้มีบุญถ่ายรูปกับพี่นะครับ จนทำให้หลายๆ คนสงสัยว่า DeeChatchai คือใครกันแน่ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่า DeeChatchai จะไม่เคยออกมาตอบว่าตัวเขาเองนั้นเป็นใคร ซึ่งชาวเน็ตหลายๆ คนก็พยายามหาข้อมูลมาแชร์มากมาย บางก็บอกว่าเขาเป็น CEO บริษัทดูแลความปลอดภัยที่คอยดูแลหาการ์ดมาให้ศิลปิน บางก็บอกว่าเขาเป็นหัวหน้าทีมงานที่จัดงาน organize เข้ามาคอยตรวจสอบการทำงานของทีมงาน จึงได้มีโอกาสที่ได้ถ่ายรูปกับเหล่าคนดังนั่นเองค่ะ